สวัสดีครับมาพบกับผมชัยชาญก้าวมงคลจากช่อง Horajarn Channel พลังพลังบวกร้อยล้านกันอีกเช่นเคยนะครับ คลิปนี้จะเป็นเรื่องราวของชาวราศีมิถุนและชาวราศีกรกฎนะครับ ประจำเดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ มาดูในเรื่องของการงาน การเงิน ความรัก รวมถึงเรื่องของตัวเลขนำโชคด้วยนะครับ มารับชมกันเลยนะครับ มาเริ่มกันที่ชาวราศีมิถุนกันก่อนนะครับ ชาวราศีมิถุนในเดือนนี้นะครับพฤศจิกายนถือว่ามีจุดเด่นอยู่สามอย่างนะครับ ก็คือเรื่องของ ฮิริโอตปะนะครับ ความละอายต่อบาปนะครับ และความศรัทธาในความเชื่อที่ถูกต้อง บวกกับเทคโนโลยีแห่งอนาคตเนี่ยจะเปิดทางสู่ความมั่งคั่งนั่นเองนะครับ ข้อที่สองนะครับ ปัญญานะครับ วิสัยทัศน์ในการประสานงานเนี่ยถือว่าดีมากนะครับข้อที่สามนะครับ สัจจะวาจาในการทำธุรกิจจริงจังกับคู่ค้า ดุจพี่น้องร่วมสายเลือดนั่นเอง เรื่องของมุมการงานของชาวราศีมิถุนในเดือนนี้นะครับ ถือว่าชาวคุณคู่ได้เวลาสะสางการงานให้มันฟื้นคืนสภาพ เรื่องของเงินสดเนี่ย เงินหมุนเวียนต่างๆเนี่ยให้มันเข้าที่เข้าทางมากยิ่งขึ้นนะครับ เราอาจจะต้องมีการฟื้นสาขานะครับ ฟื้นตัวแทนนะครับ เมื่อสิ่งเหล่านี้ฟื้นมาเนี่ย ก็อย่างอื่นก็จะฟื้นเป็นเงาตามตัวนั่นเองนะครับ มาดูมุมการเงินกันบ้างนะครับ มุมการเงินของชาวราศีมิถุนในช่วงนี้ ถือว่ารายได้มาจากธุรกิจที่กำไรแม้ไม่เยอะนะครับ แต่ว่าได้มาเรื่อยๆนะครับ เทคโนโลยีนะครับ บวกความเชื่อความศรัทธาเนี่ย จะนำพาผลผลิตที่น่าเบิกบานใจมาให้ชาวมิถุนนะครับ ต่อมานะครับก็มาดูมุมความรักของชาวราศีมิถุนกันบ้างนะครับ ความรักของมิถุนเหมือนกับว่าผ่านประสบการณ์ชีวิตรักมามากมาย อนาคตสดใสในความรักเนี่ยมันอยู่ที่การตัดสินใจ นะครับของคุณนะครับ และการปรับตัวใหม่ของคุณนะครับ อดีตที่ผ่านไปเนี่ย มันไม่สามารถเรียกคืนกลับมาได้ เพียงแค่เรา ใช้ อดีตในตัวนั้นนะ มาทำตัวสมัยนะครับทำเป็นสิ่งที่ถูกที่ต้องในปัจจุบันและอนาคต ได้เท่านั้นเองนะครับ จงลบข้อด้อยนะครับ และทำข้อด้อยให้หายไป และใส่ข้อดีใส่ข้อบวกลงไปเยอะๆนะครับ ความรักในอนาคตก็จะสดใสขึ้นนั่นเองนะครับต่อไปนะครับก็มาดูมุมตัวเลขโชคของชาวราศีมิถุนกันบ้างนะครับ ตัวเลขโชคของชาวมิถุนในเดือนพฤศจิกายนนี้ก็คือเลขสี่เลขสามและเลขเจ็ดนะครับ มาถึงนะครับนิยามบทสรุปของชาวราศีมิถุนในเดือนพฤศจิกายนนี้ก็คือคนคู่ฟื้นจากความตาย พ้นจากความตกต่ำเข้าสู่โหมดรุ่งเรือง ด้วยพลังแห่ง บุญกุศลที่ส่งผลหนุนนำให้เลือกทางที่ถูกโชคใจ แสงอันเรืองรองเปิดทางรออยู่แค่เอื้อม เรามาดูนะครับชาวราศีกรกฎกันบ้าง ชาวราศีกรกฎในช่วงนี้เดือนนี้ถือว่ามีจุดแข็งมีจุดดีก็คือชาวกรกฎเนี่ยหากได้หมั่นทำบุญนะครับด้วยเทียนไขหรือถวายหลอดไฟให้วัดเนี่ยให้พระเณรอ่านตำรานะครับยามค่ำคืนเนี่ยหรือทำบุญด้วยตะเกียงน้ำมันเนี่ยก็ได้เช่นกันนะครับก็จะทำให้ชาวกรกฎและชาวปูเนี่ยหรือชาวปูเนี่ยมีกำลังใจที่ดีนะครับมีพลังที่ดีที่จะตัดสินใจเลือกเดินในทางที่ถูกต้องนะครับและทำให้ประสบความสำเร็จมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับมาดูที่มุมการงานของชาวปูชาวกรกฎกันบ้างนะครับเรื่องของการงานเนี่ยชาวปูเนี่ยตอนนี้นะครับถือว่ามีแผนการในใจนะครับมากมายนะครับมีโครงการในใจมากมายถ้าถามว่าตอนนี้ชาวปูเนี่ยประสบความสำเร็จในการงานหรือเปล่านะครับคำตอบก็คือสำเร็จนะครับถ้าถามต่อไปว่าน่าพอใจไหมนะครับคำตอบก็คือว่าแล้วแต่ความพอใจของแต่ละคนนะครับถ้าหากว่าพอใจเนี่ยในรายได้ที่แน่นอนนะครับแต่ไม่เยอะก็น่าพอใจอยู่นะครับแต่ถ้าจะให้ถึงแง่แบบสุขสบายไปเลยนะครับคำตอบคือยังไม่น่าพอใจในงานที่ทำอยู่ณตอนนี้นะครับที่เป็นเช่นนั้นก็เพราะว่านะครับงานที่ทำอยู่นั้นนะครับไม่ได้ก้าวหน้าขึ้นไปมากกว่านี้อีกนะครับอาจจะเพราะความรู้ความสามารถยังไม่ถึงที่จะก้าวหน้าไปต่อหรือขาดแรงหนุนจากเจ้านายจากคนที่จะดันนะครับที่จะหนุนให้ก้าวหน้ามากกว่านี้นั่นเองนะครับเรื่องของมุมการเงินนะครับมุมการเงินสำหรับชาวราศีกรกฎในเดือนนี้ถ้าถามถ้าตอบนะครับก็อาจจะคล้ายๆเรื่องของการงานนั่นแหละครับรายได้นะครับแค่พออยู่พอกินมีเงินเก็บเหลือบ้างนะครับแต่ว่าก็ไม่ได้มากมายอะไรนะครับถ้าถามว่าอึดอัดไหมในเรื่องของรายได้นะครับก็คงต้องตอบว่าขอบอกว่าอึดอัดในรายได้ไม่ค่อยพอใจนักนะครับแต่จะคิดระดับปฏิวัติตัวตนของตัวเองแบบอย่างสุดโต่งเนี่ยเพื่อไปหาอย่างอื่นทำเนี่ยแทนของเดิมเนี่ยในตอนนี้เนี่ยถือว่ายังไม่ถึงเวลาเพียงทำได้เพียงแค่เตรียมแผนการไว้ในอนาคตเท่านั้นเองนะครับมาดูมุมความรักกันบ้างนะครับมุมความรักของชาวราศีกรกฎในเดือนนี้ถือว่าดีตามอัตภาพจะอึดอัดก็เรื่องของเอ่อเขาเรียกว่าครอบครัวอาจจะกำลังขยายตัวนะครับเช่นลูกก็กำลังจะโตขึ้นนะครับก็ต้องเริ่มเรียนหนังสือเนี่ยก็อาจจะต้องเตรียมตัวนะครับกับกับการจัดการเรื่องของปัญหาเรื่องการศึกษานะครับก็ต้องให้ลูกเรียนนะครับเรียนอย่างปลอดภัยนะครับ แต่ถ้าคนไม่มีลูกนะครับ ก็มักจะมีปัญหาคือไม่เข้าใครไม่ออกนะครับ กับ เขาเรียกว่าเรื่องของปกตินะครับ แม่ผัวลูกสะใภ้นะครับทำนองนั้นนะครับ ถ้าถามว่า รักนะครับ ความรักยังดีไหมนะครับคำตอบก็ถือว่ายังดีนะครับ แต่เราอาจจะอึดอัดเองนะครับ นะครับ ด้วยความที่ วัฒนธรรมนะครับ ในการใช้ชีวิต วัฒนธรรมในการที่จะเติบโตมาก่อนหน้านี้นะครับ มันแตกต่างกันเยอะนะครับ ความอึดอัด มันก็ต้องย่อมมีเป็นของธรรมดามากๆนะครับ มาดูเรื่องของตัวเลขนำโชคนะครับ ตัวเลขนำโชคสำหรับชาวราศีกรกฎประจำเดือนพฤศจิกายน หกสี่ ก็ได้แก่เลข สาม เลข หนึ่ง และเลข เก้า นะครับ มาดูนิยามของชาวกรกฎในเดือนนี้นะครับ ชาวปูต้องจุกจิกกวนใจกับเรื่องเล็กๆน้อยๆกับอนาคตที่คุณเลือกเองนะครับ แล้วแต่บุญกุศลส่วนตัวเจ้าชะตา ก็จบแล้วนะครับสำหรับชาวราศีมิถุนและราศีกรกฎประจำเดือนพฤศจิกายน สองห้าหกสี่ นะครับ หากชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ ฝากกด Subscribe นะครับ ช่อง Horajarn Channel ด้วยนะครับ คลิปนี้ก็สวัสดีนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้าครับ